ฟูเอ้ย หล่าเสียใจหยังลูก หือ เสียใจหยัง เสียใจหยังลูก หือ เคียดหยังให้ยาย เคียดหยังให้ยายลูกเอ้ย เคียดหยังกะด้อแท้ ยายด่านิดๆหน่อยๆ อย่าเคียดเป็นหลายลูก เออ อิหยังสิเสียใจคักปานนั้น ปาดโธ่ มาเคียดให้ยายคักปานนี้ติฟู อย่ามาเสียงตาน้อยเบิ่งเด้อ คันยายเว้าหยังอะ บอกไปให้เห่าคน บ่ให้เห่าคน คันฮ้ายมาเคียด บ่ต้องเหลียวหาอีบิวตี้เลย ยามดื้อหัวแหลกหัวแหลม ยามฮ้ายไห้นั่นลื่นเพิ่น ย้านหลาย น้ำตาผ่านหน่วยตินั่นน่ะ ฮะ อย่ามาเคียดให้ยายเด้อ ยายบ่ให้กินข้าวนำเด้ โมโหคือกันเด้ บอกบ่ฟัง คันจะรถเขาเหยียบหัวแปแลบแซบตายหนีจากยายเฮ็ดจั่งใด ฮะ เลี้ยงเบิดเงินเป็นหมื่นแล้วเนี่ย เงินซื้อกับข้าวให้กินเปลียงกว่าค่าโตมึงแล้วเนี่ย คันยามยายบอกหยังบ่ฟัง คันฮ้ายให้มาเคียด มานอน มางอน มางอแง ฮะ เคียดเป็นหลาย เคียดเป็นคักกว่าโตแม่พุ้นเด้อมึงเนี่ย เป็นตัวผู้น่ะต้องสู้สิลูก ไม่ต้องมองหาอีตี้เลย คันยายจ่มหยังจ้องตาสิน้ำตาผ่านหน่วย มันเหลียใจอิหยังกะดอกกะเดี้ยปานนั้นเดี๋ยวนี้ฮะ คันยามดื้อมาลื่นเพิ่นแท้ บ่มีไผซอยได้ดอก อีบิวตี้ถืกขังล่ะ อีบิวตี้อะ ดื้อทั้งคู่เลย ดื้อทั้งคู่เลย เฮ็ดจั่งใดดีวะเนี่ย สิไปปล่อยวัดดีวะเนี่ย ให้หมาวัดกัดตายเลย ดื้อนัก ยายบอกบ่ให้แล่นออกนอกบ้าน แล่นออกไปหยัง ตัวน้อยๆ ลุบแป๊บ ลุบแป๊บ คันเขาเหยียบหน้าตายแก่แด่เลยเด้อลูก เข้าใจบ่ อย่าออกไปอีกเด้อ เออ บอกบ่ฟังความ ใหญ่แล้ว เป็นบ่าวแล้ว บ่ต้องอืนน้ำลายเลย เคียดลื่นเพิ่น เรื่องเคียดลื่นเพิ่น ยามดื้อก็ลื่นเพิ่น มันเป็นจั่งใด อย่ามาเสียงตาน้อยเบิ่งกูเด้อฟัว สิถืกบักฟ้าเด้อ ฮะ แม่น่ะ ย้านชิงนิ่งพุ้นน่ะ ย้านชิงนิ่ง ฮะ